หาเสียงปากพาจนโม้ก็ไม่ผิดไม่โม้ทำได้จริงก็ผิดนะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับเรื่องของที่คุณทักษิณไปปราศัยหาเสียงไว้ก็เป็นประเด็นที่ถกเถียงและเป็นประเด็นในการตั้งคำถามว่านะครับอาจจะเข้าข่ายมีความผิดล่าสุดคุณสมชัยก็ได้ออกมาโพสต์แบบนี้ครับปากเนี่ยพาจนผู้ช่วยหาเสียงก้ำกึ่งผิดกฎหมายโม้ก็ผิดไม่โม้ทำได้จริงก็ผิดนะครับ ก็ต้องบอกว่านะครับอาจจะเป็นเรื่องของปากพาจนหรือเปล่าและคดีต่างๆความตอนนี้กำลังหูเรียกก็งวดเข้ามานะครับ ผู้ช่วยหาเสียงเนี่ยก้ำกึ่งผิดกฎหมายโม้ก็ผิดถ้าไม่โม้นะครับทำได้จริงก็ผิดอีกนะครับ9 มกราคม 258 นายสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.โพสต์เฟซบุ๊กปั่นไปไหนสมชัยศรีสุทธิยากรแสดงความคิดเห็นกรณีนายอิทธิพรบุญประคองประธานกกต.ระบุ